จุดยืนจริงๆได้เรียนไปหลายครั้งแล้วนะครับ จุดยืนของเราก็คือเรายึดมั่น ในแนวทางการแก้ไขสันติวิธีนะครับพยายามหลีกเลี่ยงความรุนแรง แล้วก็ยึดมั่นในการรักษาอธิปไตยของประเทศและผลประโยชน์พี่น้องประชาชนนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเราได้พยายามใช้ยืนจุดยืนเหล่านี้ แล้วก็ พยายามจะหาช่องทางเจรจาเพื่อให้หนทางมันยุติได้อย่างสงบ และขณะเดียวกันเราก็ไม่ประมาทนะครับ ได้มีการประสานงานกันอย่างทั่วถึงตลอดเวลาทั้งกองทัพภาคนะครับทั้งโดยเฉพาะผู้บัญชาการทหารบกนะครับ กระทรวงต่างประเทศ และก็กระทรวงกลาโหมนะครับ สิ่งที่เราทำขณะนี้คือในแง่กองทัพเนี่ยเราเตรียมความพร้อมนะครับ รักษาอธิปไตยของประเทศ แล้วก็เท่าที่ไปดูตรวจดูแนวละเอียดต่างๆเนี่ยก็อยู่ในการวางกำลังที่สามารถปกป้องอธิปไตยประเทศได้โดยมั่นใจและกองทัพก็ได้เตรียมอย่างเหมาะสมนะครับ ไม่มีความบกพร่อง ส่วนการเจรจาเนี่ยเราได้คุยกันมาตลอดที่จะยึดถือนี่หมายถึงภายในของเรานะครับทั้งกระทรวงกลาโหมกระทรวงต่างประเทศและทั้งกองทัพในการคุยกันว่าสิ่งที่เราอยากจะแก้ไขปัญหาเนี่ยเราต้องคุยกันทั้งหมดภายในของเราให้เป็นเอกภาพนะครับ เพราะฉะนั้นเราได้วางระบบที่จะคุยกันอยู่ตลอดนะครับ เมื่อวานก็คุยกันทั้งวันนะครับ ยกหูโทรศัพท์หากันนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือ เราจะใช้มาตรการในการใช้ความรุนแรงหรือสงครามเนี่ยเป็นมาตรการสุดท้ายหลังจากการแก้ไขวิกฤตต่างๆ ไม่สามารถเดินได้ และที่สำคัญขณะนี้เรากำลังเริ่มต้นด้วยการเจรจาโดยยึด MOU นะครับ แล้วก็ใช้ JBC นะครับในการแก้ไขปัญหาก็ใช้ MOU 43 ซึ่งเป็นฐานหลักในการคุยกันครั้งสุดท้ายนะครับ ก็คุยกันนะครับ ขณะนี้มาถึงเรื่องปิดด่าน เรื่องปิดด่านเนี่ยผมอยากทำความเข้าใจนะครับว่าเราไม่มีการสั่งปิดหรือเราไม่ได้บอกให้ปิดหรือเปิด แล้วก็ไม่ได้มีความขัดแย้งกัน เรื่องปิดด่านเป็นอีกหนึ่งมาตรการในการที่จะยกระดับการคุยนะครับ แล้วก็ที่จริงๆตรงที่ปิดด่านเนี่ยมันยังไม่ได้มีเรื่องของ การวางกำลังหรือสงครามตรงแนวนั้นนะครับ แต่เราก็เตรียมความพร้อมและถือว่าการปิดด่านเป็นเรื่องละเอียดอ่อน แต่จะต้องดูกับสถานการณ์ที่เป็นจริง และจะต้องเห็นพ้องต้องกันทั้ง3ฝ่ายของเรานะครับ ไม่งั้นเนี่ย ขณะนี้มันอยู่ในภาวะวิกฤตเนี่ยมันมีความเห็นมีอารมณ์นะครับ มีเหตุผลปะปนกันไปหลายส่วนนะครับ แต่ว่าเรา3หน่วยเนี้ยเราคุยกันตลอดนะครับ เพราะว่าต่างคนต่างอาจจะมีมุมมองต่างกัน หรือจะเหมือนกันก็คุยกัน เราไม่อาจจะปล่อยให้วิธีการยกระดับต่างๆเนี่ยเป็นไปโดยอำเภอใจของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เมื่อทั้ง3ฝ่ายเห็นพ้องต้องกันว่าการเจรจาในขั้นต่างๆเนี่ยมันมาถึงขั้นที่ต้องปิดด่านเนี่ยก็จะดำเนินการ ไม่ได้มีอะไรที่ขัดแย้ง แล้วก็เรียนยืนยันนะครับ ว่าการตัดสินใจทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องของผลประโยชน์ของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหรือคนใดคนหนึ่ง ยึดผลประโยชน์ที่เป็นอธิปไตยของชาติอย่างแท้จริงนะครับ แล้วก็ยึดประโยชน์ที่พี่น้องประชาชนจะได้รับ อยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่าเราเองทั้งหมดเนี่ยเรามีความเป็นเอกภาพ และให้ความมั่นใจว่าเมื่อถึงจุดสุดท้าย ซึ่งเราใช้ สงครามเป็นบรรทัดสุดท้ายสำหรับการไปไม่ได้ ซึ่งมันละเอียดอ่อนมาก แล้วเรากำลังคำนึงถึงไม่ใช่แค่อารมณ์ที่อยากให้ทำอะไร แต่ต้องคำนึงถึงเหตุผลและความจำเป็นที่จะต้องทำอะไร เพราะว่าถ้ายกระดับถึงขั้นสุดท้ายที่เป็นสงครามเนี่ยซึ่งไม่มีใครปรารถนา แล้วสงครามมันถึงแม้แนวหน้าของเราคนอยู่หน้างานทั้งทหารทั้งประชาชนทหารมีความพร้อมแล้วก็พร้อมที่จะปกป้องประเทศ แต่เราก็ต้องคำนึงถึงชีวิตความสูญเสียที่จะเกิดขึ้น เพราะนั้นเราหลีกเลี่ยงได้มากที่สุดเราก็จะหลีกเลี่ยง ก็อยากจะเรียนนะครับว่าขณะนี้กองทัพกระทรวงต่างประเทศ และกระทรวงกลาโหม คุยกันอย่างต่อเนื่องตลอดเวลานะครับ เพราะนั้นปัญหาเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยคำนึงถึงปัญหาจริง ๆ ที่จะเกิดขึ้น และคำนึงถึงเหตุและผลนะครับ การตัดสินใจในภาวะที่กำลัง มีโอกาสหรือมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดขั้นสุดท้ายคือสงครามเนี่ย เรายิ่งต้องระมัดระวังและดำเนินการแล้วบอกกล่าวอยากจะเรียนทุกท่านให้มั่นใจว่า กระทรวงกลาโหมเอง หรือกระทรวง ต่างประเทศเอง หรือกองทัพเองเรายึดมั่นในอธิปไตยของประเทศและผลประโยชน์พี่น้องประชาชน ไม่มีเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้นะครับ แล้วก็อยากเรียนว่า เป็นความตั้งใจและร่วมกันอย่างแท้จริง แล้วก็ประเมินสถานการณ์ในทุกระดับทุกขั้นตลอดเวลา
กรณีที่เขาจะเอาเรื่องขึ้นศาลโลกเรา มีการรับมืออะไรยังไง
มันตอนนี้ที่ต่างฝ่ายต่างจะพูดอะไรก็พูดได้ แต่ว่ากระบวนการเจรจาเนี่ยมันไปตามขั้นตอนอยู่แล้ว การพูดในเชิงอารมณ์หรือในความรู้สึกของแต่ละคนเนี่ยมันไม่อาจจะเป็นหลักฐานในการที่จะเอาไปใช้ในระดับต่างๆนะครับ ผมคิดว่าหัวใจสำคัญก็คือเอาข้อเท็จจริงมาแบกกัน แล้วก็ดูกันให้ปรากฏชัดเจนว่าเป็นอย่างไร แล้วถ้าการเจรจามันจบ ซึ่งก็เคยจบมาตลอดเนี่ยก็สามารถจบได้ไม่มีปัญหาอะไร